ครับนี่ก็เป็นรองเท้าของที่ร้านทำนะครับ ที่นี่ทำเองขายเองนะครับ สำหรับท่านผู้ชมเข้ามาชมตรงนี้ รองเท้าคัทชูแท้ๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวตัดนะครับที่ ดูซูมให้ดูชัดๆใกล้ๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นใส่รับปริญญาเลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็น รองเท้าหัวมนส้นหนึ่งนิ้วนะครับ แบบนี้ส้นหนึ่งนิ้ว ถัดไปก็เป็นหัวตัดนะครับใส่รับปริญญาเหมือนกันครับ นี่ครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ ถัดไปก็จะเป็น รองเท้าคัทชูเหมือนกันนะครับอันนี้จะ ส้นสองนิ้วใส่รับ ปริญญาไม่ได้นะครับคืออันนี้จะเป็น ใส่ทำงานนะครับ ถัดไปก็อยู่ข้างบนสุดเลยนะครับอันนั้นจะ เป็นรองเท้าหนังแก้วนะครับส้นสองนิ้วครึ่งหัวแหลมนะครับ นี่ครับดูใกล้ๆครับหัวแหลม ส้นสองนิ้วครึ่งครับ แบบนี้เป็น ซับฟองน้ำเต็มตัวนะครับดูครับฟองน้ำเต็มตัว แอมตูดลงตรงส้น ทางร้านก็ เสริมให้อีกชั้นหนึ่งนะครับกัน กันกัดให้ใส่นุ่มสบายนะครับ หนังแก้วสีดำนะครับ ถัดมาก็จะเป็น พนักงานออฟฟิศเหมือนกันนะครับวันนี้ สีครีมนะครับหัวแหลมส้นสองนิ้วครึ่งเหมือนกัน แต่ทางร้านออกแบบมาเป็น ใส่ซับไข่ฟองน้ำหัวนะครับ ดูข้างในหัวนะครับจะจะมีฟองน้ำให้ เฉพาะข้างในนะครับ อันนี้จะเป็นรองเท้า สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบฟองน้ำเต็มตัว คือทางร้านให้ ให้เลือกให้เลือกเลยนะครับจะเอาแบบไหน หัวแหลมเหมือนกันทรงเหมือนกัน ซับ ไม่เหมือนกันครับ แต่สีก็ไม่เหมือนกัน แบบนี้ถ้าลูกค้าสั่งก็ สามารถเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงได้ครับ คือถ้าสมมติลูกค้าสั่งเอาดำแก้ว แต่ไม่เอาซับฟองน้ำอย่างนี้ มาเอาซับฟองน้ำอย่างนี้ สามารถทำให้ได้ครับ คือไม่ยากเลยนะครับบอกว่า หนังแก้วแต่เอาซับ ข้างในสีไข่อย่างนี้ทำได้ให้ได้ครับ หรือหรือลูกค้าจะจะสั่งสีครีม แต่ ชอบฟองน้ำแบบนี้ก็สามารถทำให้ได้นะครับ ขอให้ลูกค้าสั่ง ทางร้าน ทำให้ได้ครับ หรือจะทำแบบนี้ก็ก็ก็ได้นะครับหัวมน ซับไข่อย่างนี้ก็ได้ครับ หรือจะมาตัว ตัวนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นใส่รับปริญญานะครับ เน้นนะครับใส่รับปริญญา ส้นหัวตัดครับ หรือลูกค้าต้องการ หัวตัดใส่รับปริญญาแต่ เอาซับแบบนี้สามารถทำให้ได้นะครับ คือ เอาเหมือนหัวตัดแต่เอาซับ ซับไข่เหมือนเหมือนแบบนี้สามารถทำให้ได้ครับ แล้วมาอีกแบบหนึ่งก็อันนี้นะครับ จะเป็น หัวมนส้นหนึ่งนิ้วนะครับ ใส่ทำงานใส่เที่ยวเดินสบายเลยนะครับ ดูครับตัวนี้จะ เป็นซับไข่ ซับไข่ฟองน้ำหัวครับ หรือลูกค้าต้องการฟองน้ำเต็มตัวแบบ แบบนี้ก็ยังสามารถทำให้ได้ครับ มาทำใส่ใส่หุ่นส้นส้นหนึ่งนิ้วนี่ครับ ส้นหนึ่งนิ้วก็ แบบนี้เลยนะครับ ส้นหนึ่งนิ้วแต่ลูกค้าอยากได้ฟองน้ำ แบบนี้สามารถทำให้ได้ครับบอก เพียงแต่ลูกค้าบอกว่า ต้องการซับฟองน้ำ เต็มตัว แต่เป็น หัวมนส้นหนึ่งนิ้วอย่างนี้ได้เลยครับ สามารถทำให้ได้ครับ ขอให้ลูกค้าบอก หรือจะหรือจะไปใส่อย่างนี้ก็ได้ครับ สามารถพลิกแพลงได้เยอะเลยครับ คือลูกค้าต้องการ ต้องการหัวมนส้นหนึ่งนิ้วแต่ ไปเอาเอาอะไรใส่อย่างนั้นนะคาด คาดอะไรอย่างนั้นได้ครับสามารถทำให้ได้ครับ คือพลิกแพลงได้หลายอย่างครับ สามารถคุยกันได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ ท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือลูกค้าต้องการคุยส่วนตัวก็เข้าไปคุยในเพจ ร้านรองเท้าคัทชูร้านวิเชียร มีเบอร์ให้นะครับ เบอร์สำหรับเบอร์โทร คุยคุยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า สี่ สาม หก หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า สี่ สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้เลยนะครับ คุยกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ